สวัสดีนะครับ เรามาดูโจทย์ข้อ 10 นะฮะของข้อสอบสวนกุหลาบนะห้องเกตนะครับโอเค มาดูว่าเด็กของเรานะฮะถ้าเรียนแล้วนะครับจะเป็นยังไงบ้าง และจะบอกนะครับว่ามีเทคนิคอะไรยังไงบ้างนะฮะ ข้อนี้นะครับถ้าเด็กที่เรียนกับผมมาเนี่ยเขาจะแบบทำง่ายมากนะครับ ข้อนี้เห็นแล้วปุ๊บแทบจะสบายมาก เบื้องต้นก่อน ชายคนหนึ่งนะฮะ วิ่งรอบสนามเป็นครึ่งวงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 28 เมตร เขาเริ่มวิ่งตอน 18.15 นะฮะ แล้วไปจบตอน 18.42 จะวิ่งได้ 4 รอบพอดี นะถ้าชายคนนี้วิ่งได้ 1 ชั่วโมงนะฮะ เขาจะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ ถ้า 1 ชั่วโมงเขาได้ระยะทางเท่าไหร่ มาดูสนามก่อนนะ สนามเนี่ยเป็นครึ่งวงกลม ขออนุญาตนะฮะวาดรูปเป็นรูปวงกลมก่อน นะฮะ เนี่ยสนามเป็นครึ่งวงกลมลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอลบนิดนึงนะครับจืดจะได้ให้ดูง่ายๆแฟบปั๊บเรียบร้อย นะฮะสมมติเราเริ่มวิ่งนะฮะเราก็วิ่งเงี้ยฟ้าบปึ๊บอันนี้ต้องวิ่งต่อนะฮะไม่ได้วิ่งกลับอย่างนี้นะฮะเขาวิ่งปุ๊บแล้วก็วิ่งไปด้านนี้นะฮะแล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งไปต่อโอเคไหม สรุป1รอบนะครับ1รอบเนี่ยขอใช้สีนี้นะฮะสีแดงนะฮะวิ่ง1รอบปั๊บโจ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 มาด้านนี้แล้วก็วิ่งต่อโอเคไหมนี่คือ1รอบ จากเวลาเท่าไหร่ครับ 18.42 ช้าๆนะ 18.42 ไปจบที่เท่าไหร่ครับ10โทษที 18.15 นะครับ 18.15 ไปจบที่เท่าไหร่ครับ 18.42 ใช้เวลากี่นาทีจ๊ะ ใช้เวลากี่นาทีจ๊ะคุณบอกโอ้เรื่องนาทีนี่สบายมากนะก็จับมาลบกันนะฮะ เบื้องต้นเอา 42 ลบกับ 15 ได้นะครับ อันนี้ลบกันเหลือ 7 นะฮะยืมเหลือ 3 นะฮะก็เหลือ 27 นะฮะสรุป 27 นาทีนะฮะที่วิ่งไป โจทย์บอก 27 นาทีที่วิ่งไปเนี่ยวิ่งได้ 4 รอบพอดีนะจ๊ะ4รอบพอดี แสดงว่า27 นาที นะฮะเราได้กี่รอบครับ4รอบ โจทย์ถามเท่าไหร่ครับถ้า 1 ชั่วโมงเฮ้ย1ชั่วโมงมีเท่าไหร่60 นาทีนะฮะ1ชั่วโมงมี60 นาที จะวิ่งได้กี่รอบจ๊ะ เคลียร์นะฮะลักษณะนี้จะวิ่งได้กี่รอบนะครับแต่โจทย์ไม่ได้ถามรอบนะฮะโจทย์ถามระยะทาง โอเคไหม เราก็ทำไงครับตอบผมสิทำเป็นจำนวนรอบก่อนก็ได้นะฮะข้อนี้ทำได้หลายแบบนะฮะใส่ x ลงไปนะปึ๊บปึ๊บโอเคปะ สรุปนะฮะ x ของเรานะฮะก็เป็น27คูณไขว้นะฮะ x เท่ากับ4คูณด้วย60ได้นะครับก็เท่ากับ4คูณด้วย60เคลียร์นะฮะเพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับ4คูณด้วย60แล้วหารด้วย27โอเคไหม เอาแม่อะไรหารครับ นี่คือจำนวนรอบนะเอาแม่อะไรหารจ๊ะตอบผมสิ แม่ อะไรครับ แม่3หารเหลือ20โอเคแม่3หารเหลือ9 3 27โอเคนะ เคลียร์นะครับเพราะฉะนั้น ข้างบนได้80ส่วน9โอเคนะเราได้80ส่วน9รอบนะครับโอเค เราก็ต้องมาคิดก่อนว่า1รอบได้เท่าไหร่ นะครับ1รอบครับ จะเท่ากับอะไรครับ วิ่งด้านบนนะแฟบคือเท่าไหร่ครับครึ่งวงกลมใช่ไหม ก็เป็น2 พาย r ส่วนด้วย2นะครับ เพราะวงกลม1รอบเนี่ยมันคือ2 พาย r จริงไหม1รอบเนี่ยข้างบนเนี่ย2 พาย r ถ้าครึ่งรอบก็เป็น2 พาย r แล้วก็หารด้วย2เราจะเท่ากับพาย r แล้วบวกกับวิ่งตรงนี้นะไปอีกนะครับเท่าไหร่ครับ อีก28เมตรนะฮะโจทย์ให้มาเป็น28เมตรก็ไปบวกกับ28เพราะพายของเราคือ22ส่วน7เฮ้ย r เป็นเท่าไหร่ครับ r คือรัศมีนะรัศมีคือ14นะฮะเพราะเส้นผ่าศูนย์กลางคือ28ก็คูณด้วย r คืออะไรครับ14นะฮะแล้วบวกด้วย28ก็ทำการตัดโจ๊ะโจ๊ะเหลือ2ครับ จะได้44นะฮะบวกกับ28ถ้า44บวก28ได้เท่าไหร่ครับพี่น้องได้60ได้72ครับ สรุป1รอบเนี่ยเป็น72เมตร นะครับ เราเท่าไหร่ครับ80ส่วน9รอบก็แปลงเป็นเมตรนะฮะ80ส่วน9คูณด้วยอะไรครับ72นะฮะเอาแม่9ตัด9 1 9 9 8 72 8 8 64ตอบ640เมตรนะครับจบได้ไหม เคลียร์นะฮะตอบ640เมตรมีช้อยด้วยโอเคนะครับ ได้ไหม ทำได้หลายแบบนะครับไม่ต้องตกใจทำได้หลายแบบนะครับโอเคข้อนี้ข้อ10ได้ไหม ไม่ยากนะฮะ สรุปนะฮะรอบหนึ่งนะเราหา จำนวนรอบให้ได้ก่อนนะครับอันนี้ขอลบนะครับเราหาจำนวนรอบให้ได้ก่อนนะฮะโอเคไหมเราก็คูณโอ้มือไม่นิ่งนะฟืดนะนี่คือ1รอบ ข้อ10ก็เพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมาก